ตอนนี้ไป มาสารคามเด้อค่ะ มาสงกรานต์ มาสรงดูบรรพบุรุษนะคะ มาบ้าน แฟนค่ะ อยู่สารคาม เนี่ยเพิ่นก็หากินแบบ อาหารตามพื้นบ้าน ตามพื้นบ้านเฮาอาหารชั้นสูงค่ะ ฮู้จักบ่ค่ะ แหย่ไข่มดแดงนะคะ พี่สาวเพิ่นแหย่เลยค่ะ เนี่ย นั่น โอ้ย ก็มีหน้าเพิ่นขายแพงเนาะ แหย่ก็แหย่ยาก มดก็สิกัดเอาเด้อค่ะนี่ อย่างสูงเลยตรงตอไม้นะคะ สาวมาจากกรุงเทพฯ กินอาหารชั้นสูง วิธีแหย่ไข่มดแดงเด้อค่ะ แหย่ยากยากนี่ เตื้อสิได้
เอา สวัสดีตาหวนนะ
สวัสดีจ้า มาเบิ่งแหย่ไข่มดแดงเด้อค่ะ อาหารชั้นสูง
ผู้ใดล่ะนี่
โอ้ย จะมันหากินยากเนาะ
แม่นดอก
ก็ย้อนเขาเจ้าเพิ่นขายแพงเนาะ
50 บาทน้อยๆ อย่างเงี้ย
โลเท่าใดคะเนี่ยเพิ่นขาย
โลละ 500
โลละ 500 โอ้ย ก็มีหนา มันแหย่กินยาก มันอยู่สูงพร้อม
นี่ว่าเอามาใส่
คุณห้างหนึ่งอยู่ทางมัน
นี่ ใส่
หวานสิถึงบ่
เออ
ใหญ่ ใครผ่าน
มันขมติล่ะเนี่ย ต้นสะเดา สะเดาบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ สะเดามันขม
มันบ่มีดอกนางหวาน มันมีแต่ไข่
ต้นสะเดามันขม มันบ่ค่อยไข่
ที่ได้บักหลาย
โอ้ย มดกะคันกัน แหย่ไปเรื่อยๆ เด้อค่ะนี่ แหย่ไปเรื่อยๆ
อันนี้ถ่ายแล้วแล้วนี่เหลือแต่ว่าสิเอามาเทใส่จานเบิ่ง
เออ เดี๋ยววันนี้ข้อยจะไปแหย่ผู้เดียวก็ได้ บ่ต้องเข้ามานะ
ไปแม่เตี้ย นำเบิ่งแม่เตี้ย ไปนำไป
ตามไปอีกนะคะ ไปแหย่ไข่อีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ หลายโพดมดไข่แดง
ถ่ายอย่าตั้งถ่ายมันสวย
<laughs> โอ้ ปกติบ่เคยไปเด้อ เออ เนี่ยไข่มดแดงเด้อค่ะไอ้นี่ก็อยู่ฟาร์ม ไก่อีกละค่ะ มีทั้งพืชผักผลไม้หลายโพด บัก เขียบบ้านเฮาบักม่วง ไอ้ผักชะอมนี่ค่ะบักหลายหนึ่งค่ะ เนี่ย แถมยังมีไข่มดแดงอีก อยู่ต้นหยังล่ะคุณพี่
ต้นม่วง
ต้นม่วงอีกโอ้ต้นม่วงไข่หลายเด้อค่ะ
ต้นม่วงต้นม่วง
เนี่ย เบิ่งวิธีแย่เด้อค่ะ โอ้ เออต้นบักม่วงสิมีแน่เนาะ
ต้นม่วงต้น
ขาว
ผักชีนิน
เออ แล้วก็ต้
ต้นขี้นินต้นหยังก็อยู่
นขี้นินอะไรคล้ายผักสะเดานะคะ กินได้บ่คะเนี่ย
กินได้อยู่
ผักขี้นินกินกับลาบ
ผักชีนินก็คือกันกับผักกระเดา
ค่ะ ก็ขมคือกันกับผักสะเดานะคะแต่ใบน้อยกว่าผักสะเดา โอ้ เนี่ย มีต้นบักพร้าวมีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ด้วยค่ะนี่ มีต้นบักพร้าวมีต้นบักเขียบ มีลำไยมีบักหมดข่า บัก หมดข่า มีแต่พืชผักสวนครัวเลยค่ะบักกอก ผักกระถิน บักย่อม มีหมดซุอย่างเลย ในสวนนี่บ่อึดอยู่อึดกินนะคะอยู่สารคาม อยู่โกสุมพิสัยนะคะ เนี่ยเป็ดก็หลายไก่ก็หลายเด้อค่ะ เพิ่นเลี้ยงเทิงเป็ดเทิงไก่เทิงห่าน ไก่ก็มีนะคะ เนี่ย โอ้ พุ่นน่ะเป็นแต่เกิดเห็ดปวกเนาะหน่อไม้ก็มีเด้อค่ะนี่ ยามหน้าหน่อไม้ก็มีบักหลายหนึ่ง เป็นล้อมไว้บ่ให้ไก่ออก อย่างหลายเลย
ต้นคอนี่มีบ่ ต้นคอนี่มีบ่
ค่ะ อันนี้ต้นบักข้อบ่คะนี่ ต้นบักข้อกินแซ่บๆตัวไปกินกับเกลือ บักข้อก็มีหั่งหมดไข่มดแดงอีกเนาะ
แต่เก่ามันตรงได้ดีเด้หั่ง
โอ้ต้นบักข้อมีไข่มดแดงพร้อม เออ อาหารอีสานบ้านเฮาเลยค่ะ มีไข่เป็ดไข่ห่านไข่ ไก่ เต็มหนึ่งเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ มาย่านบ้านพี่น้องนะคะ
โอ้เหลืออยู่ดอกไว้หกตัวอยู่
โอ้ห่านสมบ่นึกว่าแม่นเป็ด
งามหน่อยเท่านั้น
อุ้ย ห่านเด้อค่ะบ่แม่นเป็ด
ลูกห่าน
โอ้ลูกห่าน มี6โตมีไก่พร้อม
แต่ว่าวิดีโอนี่มันจะเก็บอยู่บ่
อยู่นำกันนะคะ ฮะ ดูสิ โอ้นี่แม่มัน3โตพ่อแม่มัน3โตค่ะ แล้วมีลูกอีก6โต โอ้ เสียงม่วนบ่ค่ะเสียงห่าน บางคนเด็กน้อยเกิดใหม่ๆก็บ่ฮู้เด้ว่าห่านเป็นโตจั่งใด เสียงเป็ดอย่างหนึ่งเสียงห่านอย่างหนึ่งตัว มีบ่ล่ะคุณพี่ เออระวังมันขี่อีกเด้อเนี่ย กิ่งใหม่อ่ะมันคาแต่กิ่งค่ะ โอ้ จ้า เดี๋ยวไปแย่อีกค่ะ ไปแย่เรื่อยๆนะคะจนได้นี่ โอ้ผักสะเดากับอันนี้เลยค่ะ นี่หูจักบ่ค่ะผักพืชผักสวนครัวนี่ กะ ต้นบักคำปอมต้นบักคำปอมเด้อค่ะเนี่ย อันนี้ก็ต้น ผักอีลำเอายอดกินได้เม็ดก็กินได้เด้อค่ะขัวแดงๆ โอ้ หน่วยผักอีลำตัวเนี่ย ขัวกินมันๆตัวค่ะ บางบ้านก็บ่มีเด้อค่ะต้นอีลำ เนี่ยลวกกินกับ แจ่วกับป่น นี่ก็ต้นบักกอก บักกอกตำส้มตำนะคะเปรี้ยวๆเวลา ตำส้มตำใส่บักกอกนี่แซ่บแซ่บ ไปเลยเนาะค่ะนี่ก็ไก่เพิ่นเลี้ยงไก่ คอกไก่เด้อค่ะ เนี่ย ไก่ก็มีหลายอยู่ค่ะมันออกนอกรั้ว นี่ที่วางอาหารให้มันนะคะ ค่ะ นี่ก็ญาติพี่น้องเพิ่นมาซุ่มมาตุ่มกันนะคะสงกรานต์ นี่ค่ะ บ้านพี่น้อง นะคะ แค่นี้ค่ะพ้อกันใหม่